สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้เจอเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ วันนี้ก็ มา พูดคุยกันนะครับแนะนำสูตร สองตัวล่างอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อยืนยันการันตีแล้วก็หาตัวกันตัวรอง อ่าเพื่อ ความผิดพลาดนะครับตัวฟันธงของเราชุดเดียวอาจจะไม่มาเราก็ต้องหาตัวกันเนาะ ก่อนหนึ่งก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อ่าพิเศษก็คือใครติดตามไลค์แชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนเนาะอ่า ก็ ย้ำกันเป็นประจำนะครับ ก่อนอื่นมาเท้าความนะครับชุดเดียว ที่เราเน้นคัดเน้นให้คือเก้าสามนะครับ สามสูตรหลักหน่วยชนที่สามหลักสิบชนที่เลขเก้าเนาะ ทีนี้มาดูเพิ่มเติมอีกสัก อย่างละสองสูตรนะ ตามสเต็ปนะครับ ให้ดูหลักสิบ เดินสามสิบ งวดนะครับ ตัวเลขห้าตัวเนาะหลักสิบล่างนะครับสูตรนี้ใครจะนำใช้งานก็ เดินดีเดินยาวเนาะสามสิบ งวดหลักหน่วยก็ยี่สิบแปดงวดเนาะตัวเลข หลักหน่วยจะหกตัวหลักสิบห้าตัวเนาะ อันนี้เป็นสูตรไฮไลท์ก็จับคู่ไว้นะครับตรงๆไว้ตรงนี้ ทีนี้มาดูอีกสิบหน่วย ล่างนะครับหลักสิบล่างยี่สิบแปดงวด เท่ากัน หลักหน่วยก็ยี่สิบแปดงวดตัวเลขหกตัวนะครับ อ่า ให้ดูตามนี้ก่อนนะครับเราก็ดูตัวชนนะตัวชนหลักสิบในเฉพาะสูตรนี้ สองสูตรนี้ก็คือสี่ เก้า หนึ่งนะ เก้า หนึ่ง สี่นะครับที่ชนเนาะวงไว้นี่ หลักหน่วยชนสอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับสอง สาม ห้า หก เจ็ด นี่เห็นไหม ใช้สองสูตรนี้ชนกันเนาะ อ่าแล้วก็ใครจะนำไปเปรียบเทียบกับ คลิปเก่าๆก็ ลองดูนะครับ ทีนี้มาดูสอง แต้มสองตัวล่างนะครับแต้มสองตัวล่างง่ายๆเลยนะครับก็เดินพอสมควรนะเดินดีพอสมควรตัวเลขหก ตัวหกแต้ม ใช้แค่ สิบล่างสองครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกกัน หกบวกสองเออหกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกสี่เป็นหก ก็ นำมาวางนะครับหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าประมาณนี้นะ ก็จะได้แต้มมานะ ทีนี้เด่นล่าง นำมาวิเคราะห์สูตรเดียวก่อนนะครับเดิน เดินยาวๆเหมือนกันนะ จริงๆเดินเขาเดินยาวกว่านี้นะแต่แอดเอามาแค่สามสิบหกงวด นะ ก็ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เมื่อดูเด่นล่างมาเทียบกับหลักสิบหลักหน่วยล่าง ตัวที่เขาชนไว้เนี่ย ก็จะชนอยู่ที่เก้ากับหนึ่งเท่านั้นเองนะ อ่าแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์ไม่มีชนชนแต่เก้า แปดไม่มีชนเนาะที่ที่วงไว้เพราะฉะนั้นก็แต้มสีตัวชนไว้ ทีนี้เราก็มาดูว่าเก้า สอง มีแต้มสองตัวล่างไหมเก้าสองไม่มี ก็ไม่ต้องวงไว้ เก้าสองเป็นแต้มหนึ่งไม่มีไม่มีแต้มหนึ่ง เก้าสามแต้มสองก็มีนะครับ เก้าห้า แต้มสี่มีเก้าหกแต้มห้ามีเก้าเจ็ดแต้มหกมีนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการ วิเคราะห์วงไว้ตัวที่คัดเฟ้นเน้นให้แล้วก็กันนะ อ่าแต่เน้นที่สุดก็คือเก้าสามของเราชุดเดียวในคลิปก่อนหน้านี้นะแต่ตัวกันตัวรองก็เป็นเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะ ส่วนเลขหนึ่ง ถึงแม้ในสูตรนี้เขาจะชน นะครับแต่ใน คลิปเก่าของเรา ชนมาสามสูตรแล้วเนี่ย เขาจะชนไม่หมดนะครับชนไม่หมด แต่ว่าก็ถือว่า ชนอยู่ ชนอยู่เหมือนกันพอสมควรเหมือนกันเนาะ อ่า ชนอยู่ เฉพาะ หลักสิบ ชนแค่สี่สูตรนะครับ อ่าก็ แต่ว่าถ้าใช้ใน สูตร สมมุติว่าถ้าแต้มเขาเข้าก็จะเป็นหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สามชุดเท่านั้นเองนะ อ่าตัวกันตัวรองนะ อ่า อ่าแต่แอดก็ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่จะสนใจแค่หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดนะ ถ้ามัน สูตรของเราผิดเพี้ยนไปจริงๆก็จะมาหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะ อ่าตัวรองตัวกันไว้แค่นั้นเอง อ่าแต่จะให้เน้นไปที่เลขเก้าสำหรับงวดนี้นะครับ ชนเยอะที่สุด นะครับ เพราะว่า มีสูตรเด่นล่างอีกสูตรหนึ่งเดินประมาณสักยี่สิบงวด อ่าเขาจะมี ชนที่สามกับห้า อ่า ชนที่สามกับห้า เพราะฉะนั้นถ้าตัวที่น่าสนใจสมมติว่าเก้ามาก็จะเป็นเก้าสาม เก้าห้าที่เด่นที่สุดแล้วก็หนึ่งห้าตัวกันนะครับ นะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้า แอดจะให้กันแบบ กันเหนียวจริงๆเนี่ยก็ใช้สี่ สี่ชุดนี้ ห้าชุดนี้นะ เนี่ย ตัวนี้ก็ มองข้ามไม่ได้เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้า มานี้นะครับ มาบอกกล่าวย้ำเตือนกันใครไม่เข้าใจสูตรก็แคปหน้าจอเอาดูย้อนหลังเอานะครับ ก็พยายามที่จะ คัดเฟ้นหาสูตรดีๆมาให้สมาชิกทุกท่านที่ติดตาม ได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับแบ่งปันด้วยใจจริงๆนะครับ ใครมีน้ำใจยังไงก็ ก็ถือว่าขอบคุณนะครับขอบคุณที่ มีน้ำใจนะครับ ไม่แน่นะครับ ถ้าทุกคนมีน้ำใจนะครับคนละเล็กละน้อยเนี่ยไม่แน่เลยปีต่อไป แอดจะไม่เปิด กลุ่ม วี ไอ พี ที่สมัครสมาชิกแต่แอดจะเปิดกลุ่ม วี ไอ พี ให้ ให้ฟรี ฟรีๆเลยนะ ถือว่าจะให้ฟรีๆเลยเปิดกลุ่มให้ฟรีๆนะครับไม่คิดตังค์เลยนะ ในปีหน้านะ นะ ถ้าทุกท่าน มีน้ำใจแบ่งปันนะครับ ในในช่วง ธันวานี้เนาะ คนละเล็กละน้อย ทีนี้ก็ถือว่าให้น้ำใจกันแล้วก็จะ เปิดกลุ่มฟรีให้เลยนะ แล้วถ้าสูตรเข้านะ ถ้าสูตรของเราใน เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เข้าเนี่ย ทุกคนเป็นพยานแอดจะเปิดกลุ่มฟรีให้เลยนะ เปิดกลุ่มฟรีให้ ไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ